สบบาธัยพี่น้องสุขุสุคนมนีบาวสติจะพบาทุกคนมากสุมบรรยากาศป่ายหาเสียงริมถนนเพชรเกษมเนาะทุกคนซึ่งว่ามนีบาวสติก็อยากมากแสดงความคิดเห็นและก็อยากมากแสดงความรู้สึกเนาะว่าบาสติมีความรู้สึกอย่างไดเกี่ยวกับการหาเสียงในประเทศไทยเนาะทุกคนก็ถึงว่าบาสติอาจจะเป็นคนล่าเนาะแต่ก็อยากอยาก จากแช์ความคิดเห็นในมุมมองของบอสตีเองเนาะว่าการเมืองไทยมันดีแบบใดและแตกต่างแบบใดจากาทางบ้านบอสตีเนาะทุกคนการสิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้กาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะก่อนที่ไปฟังกาก,กดติดตามให้บอสตีเนี่ยได้ทุกคนสำหรับการเมืองอาทางฟังไทยเนาะบอสตีมองว่า เป็นสิ่งที่ดีดีมากๆเลยเนาะทุกคนซึ่งการหาเสียงก็เป็นการหาเสียงด้วยเ,เสียงที่มาจากประชาชนเนาะทุกคนหรือว่าง่ายๆก็เอาความคิดของประชาชนเป็นไงเอาประชาชนเป็นหลักเนาะทุกคนเขามาแข่งกันด้วยพนงานทำงานกันด้วยพนงานเนาะทุกคนเพื่อสิได้มาซึ่งตำแหนง่งว่าสิเป็นซสซหรือว่า,าผักอื่นอื่นที่ แตกต่างกันมาจากปราชาสน่นนะทุกคนซึ่งก็มีพักที่แปบ,บว่า,ามันก็มีแตกต่างกันไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าพักที่ทํางานแบบดีทํางานบดีเนาะกับภาษาสนก็สามารถเลือกได้ในปีถัถดไปว่าต้องการพักใดพักใดให้ขึ้นมาบริหารประเทศชาตินะทุกคนซึ่งมันเป็นคนดีสําหรับประเทศไทยเนาะบบแลกแกทีเมืองไทยแบบจเจริญขึ้นเรื่อยๆเนาะทุกคน ยกตัวอย่างคือบาสตีไปเที่ยวหันเที่ยวนี้มาบางเถอสองเดือนสามเดือนผ่านไปเปลี่ยนจากอันเดิมเป็นแบบว่าเป็นยางใหม่ไปแล้วนะทุกคนก็มันดีจังสีเลยเนาะทุกคนกาสำหรับบาวสตีเองเนาะกาเป็นคนรุ่นใหม่บาวสตีคิดว่านะการเมืองของเมืองไทยเรือว่าการเลือกตั้งของเมืองไทยในวันที่สิบสี่พฤษภาไก่สีหอนเนาะทุกคน าบาสติคิดว่านะโดยส่วนตัวบาสติมักผักเกาไก่นะทุกคนเรือคุณทิมพิธาลิมเจริญนะทุกคนเนาะเป็นคนอาผักเกาไก่เนาะ mm. ก็บาสติคิดว่านะสำหรับความมึกของวาสติแหละสำหรับความคิดของบาสติบาสติคิดว่ามันชัดเจนนะ mm. คุณทิมพิธาคุณบอกออกมาแบบอย่างชัดเจนนะทุกคน mm. อธิบายเข้าใจง่ายที่สุด แรกะคือท้ามีเอียงมาตอบอดไทุกอย่างอะออนะมันก็เลยแบบว่าบอสตีก็เลยว่าคันบอสตีเป็นคนไทยนะเทหายทางใจเลยพักเก่าไก่นอนล่องลงมาเนี่อ่าก็จะเป็นเพื่อไทยแล้วก็เป็นพ,พักเอียงของอคุณยิงสุดาลัดนะนะคน,นบอสตีก็ดำบ่ได้แล้วก็พักเซรีร่วมไทยเนาะคันเซรีพิสุกเนาะทุกคน นี่แหละก็คือรักล่ากับบาสตีมาผักเก่าไกลนะทุกคนทางใจเลยบอดได้ไปตามกระแสบอดได้ไปตามอย่างแต่บาสตีไปตามความกิดส่วนตัวของบาสตีเองนะทุกคนถึงแมนว่าบาสตีจะบมีสิทธิเลือกต่างเนาะเพราะบาสตีเป็นคนล่าแต่กบ,บาสตียกให้ทางใจเลยนะเลือกเก่าไกลเสียเก่าไกลทางใจเลยนะทุกคน เป็นสิ่งที่ <c oughs> บาสตียังให้เกิดขึ้นอยู่ล่ามากๆเลยนะทุกคนถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้บางล่าอ่ยังเป็นพักคอมมิวนิทอยู่เนาะปกครองแบบคอมมิวนิทกัมันเป็นสิ่งที่ไดย้ยางเสียยางนะทุกคนก็ไดย้ยางเสียยังเนาะบาสตีก็บอยกอยังไล่นะ ในสิ่งที่บาสตีคิดว่านะทุกคนที่ภักเกาไกลเพิ่นได้บอกมามันมีบทสัมผัสหนึ่งเนาะที่บาสตีรู้สึกว่าปลาปิ่มผักเกาไกลดีเนาะที่เพิ่นมีนโยบายเกี่ยวกับแรงงานต่างสาตร์ทุกคนเรียกว่าแรงงานต่างดาวอย่างเ่นคือ,อแรงงานไทยในประเทศไทยเองก็ดีแล้วก็แรงงาน ต่าง,าาางาาาาาชาติที่เขามาทํางาน่ในไทยบวกาสิเป็นลาวเอ่าเนียนมากัมพูชาเวียดนามนะทุกคนที่เขามาทํางานในไทยเพิ่นมีนโยบายออียงบางอย่างนี่แหละวาสตีกจ้ำบุริยเนาะแต่ว่าเป็นผักเก,ก่าไกลแน่นอนที่เป็นที่เป็นคนออกมา,าว่าวเนาะวาสตีได้ฟังแหลนะมันเเข้าใจนะมันมีความเป็นไปได้แลวก็ ความสำคัญเกี่ยวกับแรงงานในประเทศนะอย่างนี้สินะก็อกาน่าะก็ว่ากันไปเนาะก็ดีใจแทนพี่น้องชาวไทยเนาะทุกคนวังว่าความตัางใจของพี่น้องฟังไทยแล้วลคนในวันที14่14สพฤษภามนี้เนาะคงจะสมดังใจไม้เนาะบาสตีกะแอบเสียนในใจลึกๆเลยเนาะขอให้เป็นพักเก,ก่าไปด้วยอันนี้โดยส่วนตัวเนาะทุกคนบาสตีมา ผักเกาไก่เสียเต็มโตเลยเนาะทุกคนผักเกาไก่นี่คือผักที่บ๊าบสาตีแบบคือโบหูนะทุกคนเห็นผักอื่นๆกันแน่นอนเนาะผักอื่นกะเก่งคือกันมีความหูมีความสมรรถคือกันเนาะทุกคนแต่โดยส่วนตัวแล้วบ๊าบสาตีเห็นทุกๆทุกๆซอสของผักเกาไก่เนาะทุกๆคนนะ่ะ บัวสิเป็นผักได้ก็ตามที่เป็นซอสของผักเก่าไก่ในบวาแบบชัดเจนแจ่มแจงวแบวบไปว่าคือคนจากที่บูห้หูหนูนี้ยังบวาแบบคือเข้าใจเลยอ,ะอ่ะเออว่านานโยบายมันเป็นอะไรดๆนะทุกคนมันเป็นผักที่สุดยอดเลยนะโดยเฉพาะคุณพิธาลิมเจเรนนะทุกคนแล้วก็คุณธนาธรซึ่งคุธนาคุณธนาธรนี่ก็เป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ หลังจากพรรคกนาคกใฎไมย,ยุบไปกัเป็นคุณทิมพิธาขึ้นมา,าแทนตําแหน่งวหนา้าพรรคนอกนั้นก็คือเป็นพรรคไมกับเป็นพรรคเก่าไกลนั้นในปัจจุบันนี้เนาะคือว่ามีบทบาทอย่างวางลายเนาะคุณพิธาน,นี่ค่ะเอาตรงตรงเลยอมาสตีคือว่าบอาสติคิดว่านะคุณทิมพิธาน,นี่นาสิกาให้คำถามคือแบบอารมณ์แบบว่าทาม,มาถทาม,มาอยากตอบแล้วอย่างนงี้ยใ่นะ ถามมาได้เลยผมอยากตอบคุณมากๆอะไรประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ,นะรบก็ดูจากคุณทิมพิธาเขาพูดนะครับรับฟังทุกคําถามคืออยากให้คุณถามผมอยากจะตอบประมาณนี้นะครับ mm hmm. ก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่แบบชัดเจนคือคุณทินพิธาเนี่ยก่ามีจบหนอกแน่นะทุกคนน่าจะเป็นมหาไัยห้าวัดนี่นะทุกคนคันบาสติ อ่าวพีก็ขอโทษนะเรับทุกคนแล้วก็จบจากมหาลัยเด็กหนอกว่ากันซะแล้วก็บจบในประเทศไทยอีก,กมหาลัยอีกยังเนี่ยมหาลัยธรมรมศาสตร์บ่หรืออีกยังเกษตรศาสตร์บ่หรืออีกยังนี่แหละว่าสถิติดำโบราณคือแบบระดับเป็นมหาลัยที่หัวกะิทั้งนั้นเลยนะทุกคนถึงมหาลัยห่าวาดด้่ยกันหาวาดหรือห่าวเวิร์นประมาณนนะก็เป็นมหาลัยที่ โด่งดังที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยนะเป็นมหาลัยเก่าแก่ที่สุดเลยแหละก็คือเป็นมหาลัยที่ค่าเทอร์มกว่าคอนคางแพงนะทุกคนเออนะบอแปลกใจที่คุณทีมพิธาคนมีความโหมีความสามารถที่แบบจะตอบคำถามใดทุกคำถามเลยโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวซาตีกับชิดเอคอตลาพีลาน้องไปก่อนเด้อกอย่าลืมกดไลคก์กดแชร์กดติดตามให้สองบ่าวซาตีนนท์จานในเด็วพี่น้องวัวที่เป็นทั้งฟังไทยฟังลาว ที่ติดตามเบิงสองบาสตาีอยู่ค่ะคนไม่เข้ามากอยาจาะลืมกดไลค์กดซับสไครต์แล้วก็เปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้กับาสตาีเด้อพี่น้องกขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะกหวังว่าวันที่ทิมหาพุทธภาค,คงจะได้เห็นข่าวดีกันเด้อพี่น้องไปละบ๊ายบายสวัสดีครับสาบายดี